เรามาดูกันต่อนะครับ กับ RC ช่างแฮกนะครับ นี้เรามี ตอนนี้เราได้ทำการ เปลี่ยน จากแผ่นหรีดเดิมที่มันมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น แผ่นหรีดไฟเบอร์ แผ่นนี้ผมซื้อมาใน นะ ยี่ห้อนี้ประมาณนี้ ไม่โฟกัสครับ CCD นะครับ ซื้อมา 80 บาทนะครับ แล้วก็คอหรีดได้มีทำการ ปรับแต่งนะครับ ก็คือการเปิดช่องพอร์ตนะครับ ให้สามารถใช้ได้ทั้ง 3 พอร์ต นะ 3 ช่องหรีดนะครับ เพราะว่า สำหรับคนที่ซื้อมาต้อง เอามา แต่งเพิ่มนะครับ ไม่มีของเจ้าไหนที่ว่าซื้อมาแล้วพอดีเป๊ะไม่มีนะครับ เรามาลองสตาร์ทกันเลยนะครับ จะติดง่ายไหมบางที อันนี้ยังไม่ได้เปิดโช้คนะ ปกติเนี่ยสตาร์ทประมาณสัก 5-10 ทีก็จะติดนะครับ แต่ว่าก็จะเดินเบาไม่ได้ ทีเดียวนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ไป ปรับคาบูนะครับ นี่เพิ่งใส่เสร็จ ก็เอามาลองสตาร์ทเลยนะครับ น้ำมันหมดหรือเปล่านะครับ ต้องเปิด ถือว่า โอเคนะครับ ถือว่า ของดีนะครับ เดี๋ยวผมต้องมา ไปแก้อยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือ น็อตขันแผ่นหรีดเนี่ยของผมใช้ไอ้สว่านแบตแรงไปหน่อย นะ มันขาดนะครับ ขาดตัวหนึ่งขาดด้านข้าง เดี๋ยวจะ ค่อยแก้ทีหลังนะครับ ยังไงก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องช่างแฮกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมี อะไรดีๆมาแนะนำ นะครับ เดี๋ยวต่อไปนี่ เดี๋ยวจะ ขอใช้ก่อนสักประมาณ1อาทิตย์ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าคุ้มไหมตัวนี้ผมซื้อ300กว่าบาท300 400นะครับ